สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เอฟ ซี สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะคะ ก่อนจะไปดูบอนสีป้าแมวขอแจ้งข่าวก่อนนะคะ ค่ะว่าแม่ป้าเขียวก็จะได้ประชาปนกิจศพวันที่ อ่าวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่จะถึงคือพรุ่งนี้นะคะ เอฟ ซี เนาะก็ป้าเขียวก็ฝากป้าแมวมาบอกขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่โทรไปหาและให้กำลังใจป้าเขียวนะคะ แม่ป้าเขียวก็ได้เสียมาตั้งแต่วันอังคารแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะก็จะฌาปนกิจศพคือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ ค่ะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็มีข่าวก็มาแจ้งบอกกันเนาะค่ะ วันนี้ป้าแมวจะมีสิ่งดีๆมาบอกนะคะ เอฟ ซี การเพาะเมล็ดของเราเรานะคะ นี่ป้าแมวก็นำเมล็ดมาตากแล้วนะคะ ล้างแล้วก็ตากให้แห้งแบบนี้เนาะ แล้วซึ่งป้าแมวก็ทำให้ไปดูหลายคลิปแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็เอาไปเคล้าดินนะคะเคล้าดินแล้วก็เอามาโรยแบบนี้เขาจะขึ้นไปแบบนี้นะคะ แบบนี้เราย้ายไปปลูกได้แล้วนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ เล็กๆแบบเนี้ย เห็นไหมคะเล็กๆอย่างเงี้ยคือต้องต้องย้ายไปปลูกลงกระถางแล้วนะคะ เนี่ยนะ เพราะว่าการเจริญเติบโตของลูกไม้อ่ะ เขาจะไม่เหมือนกับไม้บอนที่เราผ่าหัวนะคะ เขาจะแตกต่างกันเนาะ บางอันก็ต้นเล็กเท่าเท่าขนาดเนี้ยนะคะ เท่าขนาดนี้ป้าแมวก็ แยกไปปลูกลงกระถางแล้วนะคะนี่นะเอาไปปลูกลงกระถางแล้วนะคะสีนี่นะคะสีเขาจะเริ่มเริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเกิดเป็น อ่าลวดลายแบบไหนมาให้เรานะคะนี่เราก็ต้องมาลุ้นดูกันนะคะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวป้าแมวก็พร้อมจะไปลงกระถางแล้วนะคะ แบบนี้นะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวมาจัดเป็นชุดนะคะ ชุดละสามร้อยบาทส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี ส่งให้ฟรีนะคะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เบอร์ป้าแมว โทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะ ถ้าจะโทรไปหาป้าเขียว ถ้าบางท่านไม่มีเบอร์หรือลืมเบอร์ ก็โทรหาป้าแมวนะคะ เดี๋ยวป้าแมวบอกเบอร์ให้นะคะป้าแมวไม่ได้ขึ้นเบอร์ป้าเขียวให้หน้าจอเนาะโทรหาป้าแมวได้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวบอกเบอร์ให้จ้ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันชุดที่หนึ่งเลยค่ะ เอฟ ซี ชุดที่หนึ่งนะคะอ๋อป้าแมวก็ยังมีใบช้ำฉานะคะ ใบช้ำฉาโลละยี่สิบบาทจ้ะใบช้ำฉาของป้าแมวนี่พร้อมไปปลูกได้เลยนะคะ โลละยี่สิบบาท ค่าส่งห้ากิโล ต่อห้ากิโลนะคะสามสิบบาทจ้ะถ้าเป็นปลายทางก็สิบห้ากิโลขึ้นไปนะคะป้าแมวส่งนะหรือสิบห้ากิโลก็ได้นะคะ ถ้าโอนห้ากิโลก็ได้นะคะ แต่ค่าส่งอยู่ที่สามสิบบาท ทุกกล่องค่ะป้าแมวจะบรรจุกล่องไปกล่องละห้าโลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มชุดที่หนึ่งจ้ะ นี่นะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่ง ทศกัณฐ์นะคะ เอฟ ซี ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เนี่ยเขาจะกัดสีสวยนะคะ ค่ะ เอฟ ซี บางบางท่านที่กำลังเริ่ม เลี้ยงบอนสีใหม่ๆนะคะ ท่านก็ยังไม่รู้ว่าบอนสีทศกัณฐ์เป็นแบบไหนนะ เห็นแต่ว่าป้าแมวเอาสีเขียวๆมาขายแบบนี้แล้วสีเป็นแบบไหน เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูทศกัณฐ์ที่กัดสีแล้วนะคะ นี่นะคะ ทศกัณฐ์ที่กัดสีแล้วเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะเขาจะกัดมากกว่านี้นะคะ สีทศกัณฐ์นะ ถ้าเกิดว่า อ่า อ่าเราเลี้ยงเขาดีและดูแลดีนะคะเขาจะกัดสีและจะใบใหญ่สวยมากเลยนะคะทศกัณฐ์บอนสีทุกต้นใบเขาจะใหญ่เขาจะสวยแตกต่างกันไปนะคะจะไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เป็นบอนที่ของป้าแมวนะคะยุบหัวลงไปนะป้าแมวก็ให้ดูนะคะยุบหัวค่ะเขายุบเขายุบตัวลงแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ เอฟ ซี อันนี้ป้าแมวรอรอเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนหัวคือคือทำใหม่หมดเลยนะคะตรงนี้แต่ก่อนเต็มหมดเลยนะคะบอนป้าแมวเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ คือเอากระถางมาคว่ำคว่ำ แบบนี้ค่ะแล้วก็เอาดิน ปลูกไว้ไว้ปลูกตัวอื่นนะคะดินที่ที่ว่ามันเสื่อมสภาพแล้วจ้ะ ค่ะมาเริ่มชุดที่หนึ่งใหม่นะคะซึ่งป้าแมวก็ขออนุญาตนะคะแนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี บางทีท่านก็บอกป้าแมว ป้าเลี้ยงบอนใหม่พี่เลี้ยงบอนใหม่ไม่เคยเห็นสีเลยเป็นอย่างไรบ้างท่านก็ไม่มีอ่าไม่มี มีแต่โทรศัพท์มือถือเนาะไม่ได้ใช้ไลน์ป้าแมวก็ไม่ได้สามารถ อ่าส่องกล้องให้ดูได้นะคะอันนี้พาไปดูแล้วเนาะทศกัณฐ์นะคะอยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะมีทั้งหมดสี่ต้นนะคะ เอฟ ซี คือถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะไอ เอฟ ซี ไปถึงก็ไปไปไปเปลี่ยนกระถางเป็นเป็นกระถางใหญ่เลยนะคะเป็นกระถางหกนิ้วก่อนนะ นี่นะคะเขาจะกัดสีมาแล้วนะได้ไปสี่ต้นนะคะชุดที่หนึ่งนะทศกัณฐ์นะคะแล้วต่อมาอันนี้ได้ไปสองต้นเหมือนกันนะคะนี่ได้ไปสองต้นค่ะอันนี้เป็นหลวงตาเมืองที่ด่างนะคะเปิดด่างมาแบบนี้นะหลวงตาเมืองนะคะใบนี้ก็เปิดด่างมาแล้วนะคะได้ไปสองต้นเลยนะคะหลวงตาเมืองค่ะ อยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ แล้วต่อมาด้านนี้นะคะอันนี้ชื่อว่าโอกินะคะโอกิเนี่ยเป็นบอนด่างค่ะเป็นบอนด่างซึ่งไม่เหมือนบอนกระดาษด่างนะคะ โอกิอันนี้ได้ไปทั้งหมด ห้าต้นเลยนะคะถือว่าคุ้มเลยนะคะได้ไปห้าต้นเลยนะคะ เอฟ ซี ด่างเปิดด่างแบบนี้นะแล้วต้นนี้มา ต้นนี้เปิดมาสวยมากนะคะทิพวารีค่ะทิพวารีแผงมาจากดารานพรัตน์นะคะนี่นะคะชุดที่หนึ่งนะคะ สามร้อยส่งฟรีนะคะอยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะสามร้อยส่งฟรีนะจ๊ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่สองค่ะ ชุดที่สองนะคะ เอฟ ซี ชุดที่สอง อันนี้คือนางลากสดเทวีนะคะอยู่ในตับสงกรานต์เนาะได้ไปสองต้นนะคะได้ไปสองต้นนะคะได้นางลากสดเทวีไปสองต้นนะคะอยู่ในชุดที่สองนะ แล้วมาด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นเทพสถิตนะคะต้นนี้เทพสถิตเขาจะเป็นบอนกาบที่สวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ที่สวยนะคะอันนี้หน้านี้สวยค่ะที่ป้าแมวคัดไว้นะคะเป็นลูกไม้เป็น เป็นไม้ที่ผ่าหัวแล้วนะคะมีหัวใหญ่นะคะต้นนี้นะได้ไปสองต้นนะคะคู่ซึ่งคู่ไปกับเทพสถิตนะคะเนี่ยนะครับด่างมาแบบนี้นะคะ อยู่ในชุดที่สองนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะเป็นเทวกรรมนางรักเปิดด่างมาลักษณะนี้นะคะ ได้ไปสองต้นเท่ากันนะคะเทวกรรมนางลกนางรักนะคะ <laughs> นางรักต้นนี้น่าจะเป็นผีเสื้อสมุทรนะคะนี่นะผีเสื้อสมุทรคู่ไปกับเทวกรรมนางรักไม่งั้นก็จะเป็นไก่ สุกสงวนนะคะผีเสื้อสมุทรกับไก่สุกสงวนเนี่ยเวลาหน้าหน้าแบบนี้เขาจะคล้ายๆกันนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะไก่สุกสงวนหน้าเต็มๆเขาจะกัดสีสวยมากกว่านี้นะคะนี่นะคะไก่สุกสงวนเขาจะกัดแบบนี้นะคะ เวลา เวลากระดูกใบเขาเนี่ยเขาจะคล้ายๆกันนะคะยังไม่กัดสีนะ อ่าต้นนี้เทวกรรมนางรักคู่ไปกับ ผีเสื้อสมุทรหรือไก่สุกสงวนนะคะอันนี้ป้าแมวก็ยังไม่แน่ใจนะนี่นะคะคือในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ อันนี้เปิดด่างมาแบบนี้นะคะพรหมพิมานนะคะพรหมพิมานคู่ เดี๋ยวนะป้าแมวอ่านชื่อก่อนนะ พรหมพิมานคู่กับมณีล้อมเพชรนะคะ ชุดที่สองนะคะได้ไป ได้ไปทั้งหมดสี่ต้นสี่กระถางนะคะแต่ว่ามีกระถางละสองต้น กระถางละสองต้นทุกกระถางนะคะอยู่ในชุดที่สองค่ะสามร้อยส่งฟรีนะคะชุดที่หนึ่งก็โอ้โหได้ถือว่าได้คุ้มนะคะ เอฟ ซี ชุดที่หนึ่งนะคะได้คุ้มนะ วันนี้ได้คุ้มทุกชุดค่ะป้าแมวจัดให้มีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี มีแต่ชุดสวยๆค่ะ ค่ะต่อมา เป็นชุดที่สามค่ะชุดที่สามแล้วนะคะ ชุดที่สามนี่นะคะ เอฟ ซี เอาต้นนี้ก่อนเลยสวยมากนะคะ ชายชนนะคะชายชนได้ไปสองต้นเลยนะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะชายชนชุดที่สามต้นนี้เป็นหลวงตาเมืองนะคะ เอฟ ซี หลวงตาเมืองนะ หลวงตาเมือง ต่อมาด้านนี้เป็นทิพวารีเปิดหน้ามาสวยมากเลยนะคะทิพวารี แล้วด้านนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นมิ่งมเหสีหรือเปล่าป้าแมวจำไม่ได้นะคะได้ไปสองต้นคู่นะคะอยู่ในชุดที่สามนะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่สามนะคะ สวยทุกชุดค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่สี่นะคะชุดที่สี่เนาะ ชุดที่สี่เอากระถางนี้ก่อนเลยกระถางนี้สวยมากนะคะกระถางนี้ได้ไปทั้งหมดสี่ต้นเลยนะคะ จะมี สีปาดแล้วก็จะมีกวนอิมรวมกันเลยนะคะกระถางนี้นะกระถางที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาด้านนี้มีนางรากสดเทวีนะคะ นางรากสดเทวีคู่ไปกับ สอพิญญานะคะ ในกระถางเนี่ยจะมีสองต้นสามต้นทุก ทุกชุดนะคะไม่ได้มีไม่ได้มีชุดเดียวเนาะแล้วมาต้นนี้เลยนะคะ เอฟ ซี โชคล่ำซำนะคะโชคล่ำซำเปิดด่างไซส์แม่พันธุ์แบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ไปถึงก็เปลี่ยนกระถางได้เลยนะ มาต้นนี้ค่ะ ค่ะมาต้นนี้นะคะ เอฟ ซี ต้นนี้ในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะเห็นไหมคะสวยๆเลยอันนี้เป็นมิ่งมหามงคลนะคะเวลาเขากัดสีไปอ่ะเขาอยู่ในตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะเขาจะออกชมพูทั้งใบเลยนะคะสวยมากนะคะต้นนี้ป้าแมว จำชื่อไม่ได้นะคะพอดีพี่วันทิพย์มาคุยด้วยเมื่อกี้ลืมชื่อเลยอันนี้เป็น ขายได้น้ำลูกไม้แล้วกันนี่เขาจะเปิดด่างมาแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ลืมชื่อต้นนี้เลยนะคะ เอาได้ไป ทั้งหมดสองต้นนะคะในกระถางนี้นะคะสวยมากนะคะ เอฟ ซี สวยทุกชุดนะคะอยู่ในชุดที่สี่ค่ะสามร้อยส่งฟรีจ้ะ อ๋อ ขออภัยค่ะ สีอะไรนะพี่ประสิทธิ์
สีเบญจรงค์
สี สีเบญจรงค์ไทยนะคะ เอฟ ซี ไหนเห็นไหมคุยไปคุยมาป้าแมวก็ลืมนะอ่ะเอาใหม่ ชุดอยู่ชุดที่สี่นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าสีเบญจรงค์ไทยนะคะ ต้นนี้ เอาเป็นลูกไม้แล้วกันแต่เขาสวยมากค่ะ สวยสวยจริงๆเลยนะคะ เอฟ ซี ไปถึงไปเปลี่ยนไปแยกกระถางเลยนะคะ สีเบญจรงค์ไทยนี่นะคะเขาจะมันมันมีหัวใหญ่แล้วล่ะป้าแมวขายให้เนี่ยนะคะ ในกระถางนี้อาจจะได้ไปสามต้นด้วย เพราะว่ามันมีต้นนี้มาอีกต้นหนึ่งแอบมานะคะ เอฟ ซี นี่นะ อยู่ในชุดที่สี่ค่ะ สามร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆทุกชุดจ้ะ จ้ะมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี เป็นชุดที่ห้านะคะ พี่พรทิพย์อันเนี้ยป้าแมวลืมชื่ออีกแล้ว ไม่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 ใช่ ไม่ใช่
พญาพันวัง
ไม่ใช่ไม่
หงหงหยก
หงหยกใช่ไหม
ใช่ใช่พี่เมีย หนูมีต้นแม่หนูมี
ต้นนี้เป็นหงหยกนะคะ เอฟ ซี เนาะป้าแมวก็ลืมชื่อนะคะ หงหยกหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในชุดที่สี่ <laughs> วันนี้พี่วันทิพย์มาเที่ยวหาป้าแมวนะคะเมื่อคืนนี้ก็ไป อ่าไป ฟังพระที่บ้านป้าเขียวมากันนะคะ ต้นนี้ค่ะเป็นหนุมานครองเมืองนะคะ เอฟ ซี ได้ไปสองต้นนะคะ อยู่ในเอ่ออยู่ในชุดที่ห้าจ้ะ อยู่ในชุดที่ห้าแล้วนะ ชุดที่ห้าค่ะ ชุดที่ห้ามีหนุมานครองเมืองได้ไปสองต้นจ้ะ แล้วมีหงหยกนะคะ หงหยกนี่ได้ไปสองต้นนะคะ ไม่ใช่ต้นเดียวนะ ได้ไปสองต้นจ้ะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็นเพชรพันล้าน เพชรพันล้านเนี่ยได้พิษณุโลกไปอีกหนึ่งต้นนะคะ พิษณุโลกในกระถางเนี้ยมีสองต้น เพชรพันล้านก็มีสองต้นค่ะ เอฟ ซี เท่ากับว่ากระถางเนี้ยทั้งหมดได้ไปสี่ต้นนะคะ ได้ไปสี่ต้นเลยนะ อยู่ในชุดที่ห้านะคะ พิษณุโลกและกัดสีมันเขาจะสวยมากนะคะ ต้นนี้เป็นสีปาดนะคะ กระถางนี้เป็นสีปาดเนาะ ได้ไปสองต้นนะคะ ได้ไปสองต้นเลยจ้ะนี่นะคะป้าแมวก็จัด อ่า กระถางละสองต้นบ้างสี่ต้นบ้างนะคะ เอามา แบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ ซึ่งเป็นไม้สวยๆและเป็นไม้โบราณเราที่น่าสะสมไว้นะคะ มีทั้งไม้ใหม่และไม้เก่านะคะ เอฟ ซี อันนี้อยู่ในชุดที่ห้านะคะ สามร้อยบาทส่งให้ฟรีจ้ะ ได้ไปทั้งหมดสี่กระถางนะคะ กระถางละสองต้นจ้ะ ถือว่าคุ้มค่ะ คุ้มมากๆเลย ต่อมาเป็นชุดที่หกแล้วจ้ะ ชุดที่หกค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ ชุดที่หกนะ ด้านนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เอาบอนต้นนี้ก่อนสวยมากนะคะ เป็นเทพสถิตนะคะ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เทพสถิตหนึ่งต้นนะคะ ได้ไปหนึ่งต้นเนาะ อยู่ในชุดที่หกนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ สวยแดงสวยเลยนะคะ หลอดใหม่มาแล้วได้ไปสองสองต้นเลยนะคะ ชายชนนะคะ ชายชนได้ไปสองต้นนะคะ ชุดชุดที่หกค่ะ แล้วต่อมาเป็นโอกิด่างนะคะ โอกิด่างหนึ่งต้น แล้วต้นนี้
ไม่รู้อะ
ต้นนี้เป็นนางฟ้าหนึ่งต้น แล้วก็มงคลปฐมไปหนึ่งต้นนะคะ ในกระถางเนี้ยมีสองต้นนะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีสองต้นนะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ อยู่ในชุดที่หกนะคะ อยู่ในชุดที่หกค่ะ ชายชนก็ได้ไปสองต้นนะคะ เปิดแดงมาดูหลอดใหม่สิคะ หลอดใหม่มาแดงสวยมากนะคะ เอฟ ซี มาชุดที่เจ็ดเลยค่ะชุดที่เจ็ดนะคะชุดที่เจ็ดโอ้โห เอฟ ซี ดูสิคะสวยมากนะคะต้นนี้เพชรเจ็ดสีนะคะหนึ่งต้นค่ะ มณีล้อมเพชร ได้ไปทั้งหมด สามต้นเลยนะคะกระถางนี้ได้ไปสามต้นเลยนะนี่นะคะเปิดด่างมาแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะมณีล้อมเพชรนะคะได้ไปทั้งหมดสามต้นค่ะ ต้นนี้เอาเป็นลูกไม้แล้วกันเนี่ยนะคะเวลาเขาโตไปใบเขาจะใหญ่สวยมากนะคะเป็นไม้ผ่าหัวนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้นะสวยมากค่ะสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ทิพบาลีนะคะเปิดหน้าแบบนี้มานะคะหน้าสวยนะคะนี่นะคะจูในชุดที่เจ็ดนะคะ เอฟ ซี ชุดที่เจ็ดจ้ะ มาเลยนะคะต้น ชุดที่แปดค่ะชุดที่แปดนะคะต้นนี้ได้ไปสามต้นเลยนะคะ เอฟ ซี ได้ไปสามต้นกระถางนี้นะคะชุดที่แปดนะคะได้ไปสามต้น อันนี้ชื่อว่าชาละวันนะคะชาละวันเขาจะกัดสีสวยมากนะคะได้ไปสามต้นเนาะ ได้ไปสามต้นเลยค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ด่างนะคะเป็นลูกไม้ได้ไป ในกระถางนี้มีมีสองต้นนะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะลูกไม้นะสวย แล้วก็ต่อมาด้านนี้เป็นเทพ เทพจุตินะคะเทพจุติแล้วก็มี เอ่อ ลูกไม้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะนี่นะลูกไม้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ เทพจุตินะคะหนึ่งต้นแล้วก็ พรหมพิมานได้พรหมพิมานไปสองต้นเลยนะคะ เอฟ ซี พรหมพิมานได้ไปสองต้นเลยนะคะเปิด เปิดหน้าด่างมาสวยแบบนี้เลยนะคะพรหมพิมานได้ไปสองต้นเลยนะคะโอ้โห ชุดที่แปดนี่ก็สวยนะคะชาละวันเนี่ยเป็นเป็นไม้เก่านะคะเป็นไม้เก่าได้ไปทั้งหมดสามต้นแล้วกัดสีสวยแบบนี้ไม้นี้คือเขาลงหัวแล้วนะคะ เอฟ ซี มีหัวแล้วลงหัวแล้วถ้าไม้ที่ยังไม่กัดสีเท่าไหร่เขาก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงหัวเยอะนะคะนี่นะสวยๆทุกต้นเลยนะคะชุดชุดที่แปดจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่เก้าจ้ะชุดที่เก้านะคะชุดที่เก้า ชุดที่เก้านี่นะคะ ทิพวาลีนะคะสวยมากนะคะ เอฟ ซี แบบไปถึง เอฟ ซี เปลี่ยนเปลี่ยนกระถางเลยนะคะเปลี่ยนกระถางหรือพักบอนไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางเลยนะจ๊ะทิพวาลี มงคลปฐมนะคะมงคลปฐมด่างแบบนี้เลยนะคะนี่หลอดใหม่มาก็ด่างเลยสวยเลยนะคะมงคลปฐม แล้วก็เจ้าปอแก้วนะคะ เอฟ ซี เจ้าปอแก้วเปิดด่างมาสวยมากนะคะเจ้าปอแก้ว โอกินะคะโอกิด่างสวยๆแบบนี้นะคะชุดที่เก้านะคะสวยมากนะคะได้ไปสี่ต้นนะคะ ต่อมาชุดที่สิบค่ะชุดที่สิบนะคะ เอฟ ซี เอาต้นนี้ก่อนเลยนะคะโอกินะคะโอกิสวยมากนะคะโอกิเนี่ยมันยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเขาเปิดด่างแบบนี้นะคะโอกิหนึ่งต้นนะคะ เจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้วเปิดด่างมาสวยมากค่ะหนึ่งต้นนะคะฉัตรชินกรนะคะฉัตรชินกรต้นนี้เป็นไม้ใบใบกลมจะสวยนะคะแล้วก็ต่อมาด้านนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากลมดิกเลยนะคะไม่ใช่แบบนั้นนะ ก็เป็นทิพวาลีหน้านี้นะคะสวยนะคะได้ไปทั้งหมดสี่ต้นนะคะ อยู่ในชุดที่สิบจ้ะ ค่ะชุดที่สิบเอ็ดนะคะ เอฟ ซี ชุดที่สิบเอ็ดค่ะ มีไก่สุกสงวนนะคะไก่สุกสงวนนี่ได้ไปในกระถางนี่มีสองต้นนะคะไก่สุกสงวนได้ไปสองต้นเนาะ แล้วก็มาต้นนี้นะคะ มีชายชนนะคะกระถางนี้มีสามต้นนะคะมีมีสามชื่อเลยนะคะมีชายชน ต้นนี้เป็นเป็นม้าสีหมอกนะคะต้นนี้เป็นม้าสีหมอกเวลากัดสีก็จะสวยมากนะคะ แล้วต้นนี้ท้าวเวสสุวรรณนะคะในกระถางนี้ได้ไปสามต้นนะคะอยู่ในชุดที่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็มีทิพวารีอีกหนึ่งต้นณเมืองนนท์นี่ได้ไปสองต้นเลยนะคะเปิดด่างมาแบบนี้นะณเมืองนนท์นะคะอยู่ในชุดที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สิบสองนะคะ เอฟ ซี ชุดที่สิบสองนะคะชุดที่สิบสองนี่ ราศีสิงห์เปิดด่างมาแบบนี้เลยนะคะราศีสิงห์ด่างแบบนี้หนึ่งต้นนะคะ มณีล้อมเพชรอีกหนึ่งต้นจ้ะ ต้นนี้เดี๋ยวป้าแมว นานๆ ทับทิมทองนะคะทับทิมทองหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ได้ลูกไม้ไปอีกหนึ่งต้นแล้วก็มี อ่านางไหมอีกหนึ่งต้นนะคะชุดที่สิบสองนี่ได้ไปห้าต้นเลยโอ้โหคุ้มมากๆนะคะ เอฟ ซี ชุดที่สิบสองนะคะ นี่นะคะได้ไปห้าต้นเลยนะคะ ชุดที่สิบสองค่ะค่ะแล้วมาชุดสุดท้ายนะคะชุดสุดท้ายเลยนะคะ เอฟ ซี ชุดสุดท้ายเนี่ยอ่าต้นนี้ไก่
ไก่แก้วมาลัยทอง
ไก่แก้วมาลัยทองใช่ไหมใช่ไหมเออ
ใช่
ไก่แก้วสวรรค์
เออนั่นแหละ
<laughs> ไปไปสบายทองเรื่อยเลยพี่แมวก็โอ้โหมาลัยทองไม่สวยแบบนี้ไก่แก้วสวรรค์นะคะ เอฟ ซี เป็นไก่แก้วสวรรค์นะคะบางทีป้าแมวก็จะพูดผิดไก่แก้วมาลัยทองไก่แก้วมาลัยทองป้าแมวไม่มีแล้วนะคะเพราะป้าแมวเนี่ยบ้านป้าแมวจะมีแต่ไก่แก้วสวรรค์ค่ะเพราะว่าไก่แก้วมาลัยทองป้าแมวไปซื้อเข้ามานะคะของป้าแมวจะมีแต่ไก่แก้วสวรรค์ไก่แก้วสวรรค์นะคะชุดสุดท้ายนะคะชุดสุดท้ายไก่แก้วสวรรค์ได้ไปหกต้นนะคะหกต้นเลยนะ แล้วก็นี่นะคะ ดารานพรัตน์นะคะหนึ่งต้น แล้วก็ชายชนเปิดหน้าสวยๆมาแบบนี้เลยนะคะในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ สามต้นสามกระถางนี้นะคะสามกระถางนี้ หนึ่งพันบาทนะคะหนึ่งพันบาทส่งให้ฟรีนะคะหนึ่งพันบาทส่งให้ฟรีจ้ะเฉพาะดารานพรัตน์ก็เปิดด่างมาสวยขนาดนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี หนึ่งพันบาทนะคะส่งให้ฟรีค่ะ ชุดนี้นะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่มากดไลค์กดแชร์ มาช่วยป้าแมวเอฟบอนสีนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าแมวจะไปทำ YouTube บ้านพี่พรทิพย์แล้วพี่พรทิพย์จะแนะนำเรื่องอ่า เพี้ยนะคะเพี้ยเนาะเพี้ยป้าแมวก็ก็ก็อยากจะแนะนำแต่ว่าเอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่านะคะ เอฟ ซี เนาะไว้ติดตามกันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันนี้ป้าแมวขอขอบคุณมากนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ